Hotshot Special Scoop. เหตุการณ์ยิงระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เข้าใส่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะและโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นั้น แม้ไม่มีผู้บาดเจ็บแต่เป็นการก่อเหตุที่คุกคามต่อบุคลากรของโรงพยาบาลผู้ป่วยและญาติการก่อเหตุความรุนแรงที่พุ่งเป้าต่อสถานพยาบาลโดยไม่คำนึงถึงหลักปฏิบัติที่เป็นสากลที่ถือว่าสถานพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขเป็นผู้ให้การดูแลรักษาประชาชนทุกฝ่าย แม้ในยามศึกสงครามก็จะไม่มีการโจมตีหน่วยรักษาพยาบาลของข้าศึกซึ่งถือเป็นหลักที่ทั่วโลกยึดถือมาช้านาน อีกทั้งหน่วยรักษาพยาบาลมีหน้าที่ดูแลรักษาผู้ป่วยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็ตาม ความรุนแรงที่เกิดขึ้นและการปล่อยให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกถือเป็นความล้มเหลวของระบบรักษาความสงบสุขของสังคมและเป็นความเลวร้ายของผู้ก่อเหตุที่ขาดจิตสำนึกขั้นพื้นฐานของความเป็นมนุษย์โดยสิ้นเชิง
เพราะเลือดมันออกได้ทุกขณะค่ะ
ทางผอได้แจ้งความประสงค์
เขาบอกเขาบอกให้ย้ายค่ะเพราะไม่มีใครอยู่ที่ตึก นี่ย้ายมาแล้วหนึ่งตึกค่ะ นี่ต้องย้ายอีกนี่มันมันเรื่องอะไรคะมันเข้าไม่เข้าใจทำไมต้องมายุ่งกับคนไข้ทำไมต้องมายุ่งกับโรงพยาบาล
Special Scoop.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ หักศอกนอกสภาครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมเห็นชุด
เขาตีเข่ากันแล้วเราก็หักศอก
ผมเห็น เห็นชุดพยาบาลเนี่ย
ครับ
ต้องต้องยอมรับนะว่าเป็น อาชีพที่ไม่ ไม่กลัว คือเป็นเป็นอาชีพที่เป็นวิทยาศาสตร์
อ่า
อืม
เขาไม่ไม่เชื่องมงาย และที่สำคัญทุกอย่างต้องเป็นมีหลักมีเกณฑ์อธิบายได้ ผมว่า และการทำงานของเขาถ้าพลาดนิดเดียวนะ พลาดนิดเดียวก็หมายถึงชีวิตทั้งชีวิตนี่ ต้องต้องต้องสูญสิ้นไปแหละ
เขา
และส่วนที่เหลือก็เด็กก็จะกลายเป็นกำพร้า และก็จะเป็น อะไรต่างๆที่ตามมา
คือดูแล้วอ่ะ
มันต่างจากวิศวกรทางรถยนต์นี่ถ้าขันน็อตผิด
อือฮึ
มันก็ไปตามเกลียวใหม่ได้ใช่ไหม แต่คนเนี่ยถ้าตัด ผิดไปเนี่ยก็ตายเลยนะ
เขาสามารถเผชิญหน้ากับคนชั่วร้ายได้อย่างในภาพ
และเวลาในสงครามนี่นะครับ หมอสนามนี่ ผมเห็นอยู่ในในพรรคคอมมิวนิสต์นะ ถ้าทหารทั่วไปก็จะถ้าให้เรียกปืนเขาก็จะขอปืนอาก้านั่นแหละ
แม่
ฮะ
แต่ถ้าเป็นทหารใหม่เขาก็ให้ เอ็ม สิบหก แต่ไปสังเกตหมอทีนี้หมอคนที่เป็นหมอเนี่ยนะเขาจะถือปืนอะไร ถ้ายังหนุ่มก็จะถือปืนใน อาก้าพับฐาน อาก้าที่ทำจากเชโกนะเล็กๆเบาๆอาก้ามันมีแบบแบบใหญ่แบบหนักแบบเด็ดติดดาบปลายปืนแพทย์ทหารนี่ จะเป็นอาก้าเชโกไม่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 มี ติดดาบปลายปืนหรอกเล็กๆแล้วหมอบางคนนี่ ก็จะถือปืน
ที่พูดนี่หมอที่ไหน
หมอในป่าไง
คอมมิวนิสต์สมัยนั้น
คอมมิวนิสต์
อืม
หมอที่ไหนก็ไม่ต่างกันหรอกนี่พูดพูดวิญญาณของหมอ เวลาจับเชลยศึกได้ดิ เขาจะดูแลเชลยอย่างดีนะ เวลาเจ็บป่วยมาเขาไปดูแล้ว ว่าเอ้ยคนนี้เป็นใครทหารอะไรเขาพารีผ่าตัดที่ห้ามเลือด และผมเห็นทหารไทยในหมอหมอที่ผมอยู่ด้วยนี่นะที่ ที่ในป่านี่ หมอคนนี้ถือปืนอะไรใช่ไหมคาบิน
ฮะ
ถามว่าทำไมต้องคาบินล่ะถ้าก็อธิบายไปว่า หมอนี่มีปืนแค่ป้องกันตัวนะ ไม่มีไม่มีจิตใจที่จะไปฆ่าใครหรอก แค่ป้องกันตัวถามว่าทำไมต้องต้อง ต้องต้องปืนคาบินล่ะก็จะต้องการให้ปืนที่เบาที่สุด ถ้าจะพกแค่ปืนสั้นนี่มันก็อะไรไปใช่ไหมปืนสั้นจะไปยี่กับปืนยาวมันไม่ได้หรอก และอีกส่วนหนึ่งหมอต้องเป็นภาระเลยนะต้องหมอถือเองด้วย กระเป๋ายาอาจารย์ถอนได้ ร้อยต่อร้อยหมอจะไม่มีลูกระเบิด
ฮะ
มีแค่ปืนป้องกันตัว
ครับ
แล้วก็ ไอ้กระเป๋ายา
นั่นกรณีพิเศษ
ฮะ
กรณีหมอในป่า
ก็หมอในป่า
แต่หมอทั่วไปเนี่ย เขาไม่มีใครเขาทำหรอก กาชาดหรือว่าหน่วยพยาบาลเนี่ย
ฮะ
เขาจะไม่ทำหน้าที่ของหมอคือที่ผมบอกว่าเผชิญได้แม้แต่คนชั่วเนี่ย
ฮะ
เมื่อครั้งที่ที่จุฬาจำได้ไหมครับเนี่ย
จำได้
เห็นภาพของท่าน สังฆราช ยังต้องเข็นหนี
สมเด็จพระสังฆราช
แล้วก็ต้องชื่นชมพยาบาลเขาเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลจุฬาแล้วก็วชิระด้วย
ครับ
เขาเผชิญหน้าอย่างคนชั่วไม่ได้ชั่วธรรมดาโคตระโคตระชั่วและโคตระชั่วเหล่านั้นก็เป็นตระกูลนี่แหละครับทำงานให้ตระกูลชินนี่แหละครับ
ก็มันชั่วมันมันชั่วได้ใจ
วันนี้ที่ผ่านมาเนี่ย
อาจารย์
จริงๆนะ
ชั่วชั่วมาตลอด
ครับจริงๆจริงๆแล้วบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยเขาจะต้องได้รับการคุ้มครองไม่ว่าในภาวะสงครามหรืออะไรก็ตาม
ครับ ถูก คนอื่นต้องคุ้มครองเขาใช่ไหมครับ
ใช่ฮะแล้วเวลาที่เขาจะรักษาเขาก็จะไม่ได้เลือกปฏิบัติว่า
อืม
ไม่ได้ปฏิบัติ
คุณเป็นฝ่ายนั้นฉันเป็นฝ่ายนี้แต่จากเหตุการณ์ที่เราเห็นเนี่ยตั้งแต่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะของนายแพทย์เหรียญทอง
ครับ
ก็โดน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า แล้วก็ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์
โรงพยาบาลจุฬาภรณ์
นะครับนี่ก็โดนอีกผมไม่ทราบว่าไอ้คนที่มันทำเนี่ย
ในขณะ ในขณะเดียว
มันมีจิตใจยังไง
ในขณะเดียวกันเนี่ยคนที่มายิงใส่เขาเนี่ยถึงเวลาคุณถูกยิงเจ็บหมอหรือพยาบาลนี่แหละครับก็ไปรักษาให้คุณ
ฮะ ฮะ
รักษามัน
เขาไม่บอกไอ้พวกนี้ไม่เอาไม่มีนะ
ฮะ
ไม่มีอ่ะ
เนี่ยลุยเข้าไปโรงพยาบาลวันนั้นน่ะเนี่ยเป็นวีวีระเวรที่คนไทยต้องจำว่าสันดานพวกนี้เนี่ยถึงอย่างไรก็ให้อยู่ไม่ได้ไงฮะ
ฮะ
ต้องล้างเลือดเหล่านี้ให้หมดไปก่อนยังไงก็ต้องล้างให้หมดครับ
ถูก
ฮะ
เลือดมาจากไหนจากตัวคนตัวคนมาจากไหนจากพ่อแม่มันสั่งสมให้ในตัวมันมันมีขึ้นมาเองโดยโดยที่ไม่มีใครจับใส่ให้นะ
ฮะ
สันดานพวกนี้ที่เราเห็นเนี่ยแล้วมันดันกลับมาเป็นสสแล้วกลับมาเป็นรัฐมนตรี
พอ มันเป็นเป็นสว
ฮะ
คนประเภทนี้ไงถึงบอกว่าต้องเอาออกใช่ไหมฮะมันต้องจัดการเหล่านี้ปฏิรูปเหล่านี้ให้หมดไป
พอ
เนี่ยอย่างในโรงพยาบาลจุฬาที่แล้วเนี่ย
ฮะ
มีใครที่ไหนครับเขาลุยโรงพยาบาลมีใครที่ไหนครับยิงแม้กระทั่งหมอทุบแม้กระทั่งรถของผู้อาสาสมัครพยาบาลไม่มีใครเลวเท่าตำรวจไทยไม่มีใครเลวเท่าคนที่ทำงานให้ตระกูลชินพวกนี้อีกแล้ว
ฮะ
ใช่
เนี่ยที่มันทำให้ทั้งหมดเนี่ยก็ทำเพื่อนางยิ่งลักษณ์ทำเพื่อ
พอ
ฮะ
ทักษิณเพื่อตระกูลขี้โกงเหล่านี้อยู่ได้
ครับแล้วเมื่อวาน
ที่
ครับ
นี้อาจารย์พูดถึงว่าเมืองไทยเราเป็นเมืองพุทธ
อืม
หลวงปู่เมื่อวานก็โดน
เออ
นี่นี่คืออะไรครับที่มันเกิดขึ้นกับ
และและและ
กับบ้านเรา
อันนี้ขอตอบแทนหลวงปู่เลยนะหลวงปู่ท่านไม่ไม่ได้ไปแถลงข่าวแถลงข่าวเห็นสภาพ
ฮะ ครับ
แก๊สน้ำตาผมนึกถึงไอ้สมัยเสียอ้ายใช่ไหม
ใช่
ลูกแรกก็ใส่ครับเปี้ยงเลยพ่อท่านโพธิรักษ์เจอเต็มๆแล้ว
ฮะ
ก็เขาบอกแล้วไงพระเพลอะไม่สนไง
อืม
และของหลวงปู่พุทธอิสระนี่
แค่นี้ก็รู้อยู่แล้ว
ผมเองก็ไม่เข้าใจว่าไอ้ท่านไปทำไมที่ไหนได้ท่านบอกว่าโรงเรียนจะเปิดเทอมพาชาวนาไปร้องทุกข์ท่านบอกว่าก็รัฐบาลมันไม่มีบังเอิญมันมีศูนย์สอรส
ฮะ
ศูนย์อ้างยี่ร่ำสุรานี่แหละมันว่ามันเป็นประกาศดูแลความทุกข์สุขท่านก็พาพาชาวนาเนี่ยเอาหนังสือนี่ไปร้องว่าว่ายังไงล่ะโครงการจำนำข้าวเมื่อไหร่จะจ่ายจะ
ฮะ
คือหลวง
เปิดเทอมแล้ว
หลวงปู่จะไปไหนนะมันมีประเด็นให้ไป
ฮะ ฮะ
เอางี้กันแล้วกัน
ฮะ
มีคนนิมนต์ให้ท่านไป
ท่านไปตามประเด็น
ไปตามประเด็น
ไม่ได้ไปไม่ได้ไปมั่วมั่ว
ฮะ
และท่านแสดงให้เห็นแล้วว่าท่านเดินเข้าไปคนเลยคนเดียว
เออนั่นสิ
อ่าแค่หลวงปู่ไปคนเดียวมึงเอาแก๊สน้ำตาแล้วเหรอ
แล้วพวกมันก็รู้นะว่าหลวงปู่ไม่มีปืน
ฮะ
ธูปกับเทียนยังไม่มีเลยย่ามยังไม่มีด้วย
ฮะ
แต่มีนะมีแน่ มีอยู่กระบอกเดียว
ไม่มี
ฮะ
ตัดไปหมดแล้วไม่มี
มีมีมีอยู่แค่นั้นแหละที่เดินผมชีวรเดินเข้าไปอ่ะ
โอ้ย
มันยังถวายอะไรถวายภัตตาอะไรนะ
ภัตตาหาร
เพลหรือยังยังไม่เพลเนี่ยนะ
เออ
กำลังจะฉันเพล
มึงถวายเร็วนะวะ
<chuckles>
หลวงปู่บอกว่า
เห็นไอ้นั่นอะไรใส่ไอ้ลูกบอม
อา
เออถ้าหลวงปู่พูดได้นะ
เอ่อ ใส่ลูกบอมกำจัดน้ำเสียในปูใช่ไหมฮะ
เออ
อา
ในบาตรพระอันนี้ก็ใส่แล้ว
ลูกลูก ลูก ไอ้ลูก
อา
อ่า
จุลศิจุลินทรีย์
แล้วก็ ใส่บาตรทั้งปิ่นโตกูก็ใส่แล้ว
ใช่แล้ว
อา
วันนี้เลยก็ถวายหลวงปู่ด้วย ไอ้ไอ้นี่เลยแก๊สน้ำตา
แก๊สน้ำตา
อา
ลองดูบ้าง
และก็น้ำยาผสมสารเคมี
ครับ แล้วคน
โอ้ยชั่วจริงๆเร็วจะชั่วจริงๆ
อาจารย์ที่สำคัญนะครับ เวลาที่หลวงปู่ออกนำทัพไปนะครับ แล้วก็ไปเรียกร้องความเป็นธรรมไม่ว่าจะให้กับชาวนาหรือคนไทยทั้งประเทศก็ตาม ไอ้คนที่มันเห็นต่างอ่ะผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมเขาพยายามที่จะแยกแยะ ว่า
อืม
เรื่องของกิจของสงฆ์ควรเผยแพร่อย่างเดียวไม่ต้องมายุ่งเรื่องการเมืองไอ้ประโยคแบบนี้ทุกวันนี้ก็ยังมีให้เราได้
อืม
ได้ได้ยินอยู่ตลอด
อันนี้
ประเภท
เวลา
อันนี้ก็
ประ ประเภทนะอาจารย์นะที่ขอแทรกหน่อยหนึ่ง
ไม่ฮะอันนี้ก็เพราะว่า
ครับ
เมื่อสงฆ์ไปทำอะไรที่เกิดประโยชน์ต่อสาสาธารณชนที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและ
ฮะ
คนดีเนี่ย
อืม
ไอ้คนชั่วจะว่า ไอ้ที่ว่าว่าไม่ได้กิจของสงฆ์นะไอ้พวกนี้จะทำชั่ว
ฮะ
ไอ้พวกต้องทำเหมือนขโมยอ่ะ
ครับ
มันจะโกรธแสงสว่าง
อ่า
ครับ
มันจะโกรธสายตรวจตำรวจเชมาบ่อยเหลือเกินนะตอนนั้นนะฮะแล้วก็ตรวจด่านที่ตั้งตรวจ
ใช่
ตรวจความผิดความถูกของการใช้ยาน
อืม
ยานพาหนะไอ้พวกนี้จะโกรธมากคนขนยาเสพติดจึงหนีความสว่างหนีคน
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่กิจของสงฆ์น่ะไอ้พวกนี้คือโจร
ฮะ
คือคนชั่ว
ใช่
พอพูดอย่างนี้ปั๊บคุณโดมไม่ต้องไปคิดอะไรเลยชั่ว ใช่ไหมครับ
และและ
ฮะ
จะกลัวทำไมกับพระล่ะครับก็เมื่อพระเข้ามาทำตรงนี้เนี่ยพระเข้า พื้นฐานทางจิตใจผู้ผู้ชี้ชี้ทางสว่างผู้ชี้สติปัญญาให้โดยใครไม่ใช่พระองค์นั้นนะ
ฮะ
หลวงปู่เมื่อวานไปหลวงปู่ก็ไปในฐานะที่เอ่อเอาคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะมาใส่ในตัว
ใช
ครับ
่
เพื่อรับผิดชอบแล้วเนี่ยท่านก็เดินไปเพื่อจะบอกว่าชาวนาเขาต้องการทวงเงินของเขาเนี่ยคุณจะว่ายังไง
ใช่
แล้วคุณก็เคยนัดชาวนาเขาแล้วว่าจะคุยกับเขาและจะมารับเรื่องราวคุณก็ไม่มา
แล้วแล้วถ้า
วันวานที่เข้าไปมีประเด็น <laughs> มันมีประเด็นที่ต้องต้องไป
พูดก็พูดนะ
ฮะ
เออ
ไม่ได้แปลว่าชาวนาเขาเขา เขาไม่อยากจริงๆชาวนาไม่อยากรบกวนพระรบกวนเจ้าหรอก ชาวนาเขาก็ไปเองมาแล้วไปเองมันเปไปแล้วไม่ให้เข้า
ครับ หลอกเขาอีก
รอเข้าวันโน้นวันนี้สุดท้ายก็ไม่นิมนต์หลวงปู่พาไปหน่อย
อืม เอางี้ก็แล้วกันผมยืนยัน
และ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 ชาวนาเขาก็
หลวงปู่ไปไหนมีประเด็นทั้งนั้นแหละที่จะต้องไป
และชาวนาก็สปอร์ตมากนะครับบอกว่าถ้ารัฐบาลไม่มีเงินจ่ายค่าข้าวเอาละก็ไม่ว่ากันหรอก ดอกบงดอกเบี้ยไม่สนใจหรอกชาวนาเขาบอกว่านั่นก็ขอ ขอหลวงปู่พาไปขอข้าวคืนหน่อย เอามาสีเป็นลุงสีลุงสีหลวงปู่นั่นแหละ
พอหลวงหลวงปู่ตั้งโรงสีแล้ว
ใช่จะเอาข้าวมาสีที่นั่นแหละแกบก็จะให้ ไก่ที่อยู่ดีเอสไอกิน ปลายข้าวก็จะให้ ให้ไก่กินด้วยให้ปลาดุกมันกินด้วย
ฮะ
คนที่จะต้านพระที่อยู่ในศีลในธรรมปฏิบัติโดยถูกต้องก็คือมาร
ฮะ
ใช่ไหมครับ
<chuckles>
คนที่เกลียดตำรวจเกลียดแสงสว่างก็คือโจร
เออ
คนร้าย
นั่นแหละสิ
ชัดเจน ไอ้ชนิดที่บอกว่ามันเรื่องมันไม่จิตของสงฆ์
ฮะ
คุณแน่ใจเหรอครับว่าไอ้เรื่องของประชาธิปไตยไม่เกี่ยวกับสงฆ์
ใช่
ทุกคนเกี่ยวหมดเลยครับ จะปฏิบัติธรรมปฏิบัติศีลประคองตนแบบไหนก็แล้วแต่ครับเรื่องของระบอบ ประชาธิปไตยหรือการเมืองเนี่ยเกี่ยวทุกคนเลย เข้าไปเกี่ยวหมด
ฮะ
ผมถามว่าถ้าคุณเป็นรัฐบาลแล้วคุณเอาบริษัทของพวกคุณเนี่ยมาตั้งบริษัททำแปรงสีฟัน แล้วก็เอาพวกคุณเนี่ยมาตั้งบริษัททำยาสีฟันทำเสื้อผ้าหรือว่าขายรถขายอะไรแล้วแต่เถอะนะครับถ้าคุณพวกเดียวกันเนี่ยคุณจะขอขึ้นราคาเท่าไหร่ก็ได้ใช่หรือเปล่า
ก็ใช่
เช้าขึ้นมาไม่ว่าพระว่าเจ้าต้องแปรงฟันใช่หรือเปล่า
แน่นอน
ไอ้สิ่งที่หยิบชิ้นแรกคือเปิดไฟแปะขึ้นมานี่คือพวกคุณใช่หรือเปล่าจะขูดรีดพระ
เออ พระเนี่ยใช้ไฟ
นี่เราไม่เกี่ยวได้ไงครับ
พระเนี่ยใช้ไฟเปลืองด้วยนะ
ใช่ครับแล้วบริสุทธิ์ว่าไอ้ราคาทั้งหลายเนี่ย
นอนก็นอนดึกตื่นก็ตื่นเช้า
แล้วผู้ประกอบการก็ไปสัมพันธ์กับนักการเมืองชั่ว
พระน่ะ
เพราะนักการเมืองชั่วเป็นเจ้าของบริษัทเหล่านี้
ฮะ
ใช่
เวลาคุณจะขึ้นราคาขูดรีดประชาชนคุณก็คุยในกลุ่มพวกคุณแล้วคุณก็กำหนดไอ้รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ก็มีกำหนดให้ขึ้นราคาได้ใช่ไหมครับขึ้นมาทำไมครับคุณกำไรห้าบาทอยู่แล้วคุณจะขอกำไรสักเจ็ดเถอะเพราะวันนี้ใช้จ่ายเยอะอะไรล่ะมีเมียเพิ่มขึ้น จะขยายธุรกิจมากขึ้นกำลังทุน พวกคุณก็ให้ขึ้นราคาได้นี่ไงครับการเมืองกระทบกระทบตั้งแต่พระตั้งแต่เนรเลย เช้าขึ้นมาเนี่ยเปิดไฟแปะคุณเล่นคุณแล้วแล้วถามว่าวันนี้ไฟฟ้าเนี่ยคุณค้ากำไรใช่ไหม
ใช่
ทำไมค้าทำไมโบนัสมึงเยอะเหลือเกินล่ะ
ใช่
ทำไมไอ้บอร์ดได้ประชุมกันเป็นเดือนล้านๆล่ะคุณเอาสิ่งเหล่านี้ไปพอกพูนในพวกคุณทั้งหมดเลยถ้าคุณลดตัวนี้ลงเนี่ยเนนพระเจ้าอะไรก็ได้ขอทานก็คุณก็พลอยสบายไปด้วย
ครับ
ฮะ
ใช่ไหมครับไหนล่ะครับว่าไม่ให้ยุ่งกับการเมือง
ครับ
ก็ตัวพวกคุณนั่นแหละไอ้ตัวอัปรีการเมือง
พอ พอท่านพูดขึ้นมา
แต่วันนี้ไอ้คนที่บอกว่าพระไม่ควรยุ่งไอ้นั่นแต่ตัวอัปรี
ตัวปี
ฮะ
แบ่งได้เลยวันนี้แบ่งได้เลยครับถ้าใครบอกว่าพระเจ้าไม่ควรมายุ่งนั่นมึงน่ะอัปรี
ใช่
ต้องต้องบอกว่ามึงอัปรีอย่าพูดเลยครับ
ก็ ก็อย่าลืมนะภารกิจของพระก็คือโปรดสัตว์นะ
ครับ
โปรดสัตว์ถ้าแปลความหมายก็คือ ท่านจะเอาแสงสว่าง